สวัสดีค่ะนักเรียนป ห้า วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่าน แผนภูมินะคะอ่ะแบบนี้เราเรียกว่าแผนภูมิแท่งเนาะหน้าตาแบบนี้แผนภูมิแท่งคืออะไร อ่ะคือแผนภูมิที่เป็นแท่งตั้งตรงแบบนี้นะคะเหมือนตึกเนาะเหมือนตึกสูงสูง ต่อชิดติดกันนะคะแบบนี้เราเรียกว่าแผนภูมิแท่งส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งคืออย่างแรกเลยมีชื่อชื่อแผนภูมิแท่งอันนี้คือชื่อจำนวนนักศึกษาที่เลือกเรียนวิชาชีพณศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครนะคะ อันนี้คือชื่อของแผนภูมิแท่งเนาะคราวนี้มาดูแผนภูมิแท่งของเรานะคะจะมีเส้น ดูก่อนนะเส้นที่มีลูกศรแนวตั้งตรงนี้เขาจะบอกจำนวนคนนะคะ อ่าตรงนี้ ต่อมาเส้นแนวนอนตรงนี้เขาจะบอกวิชาชีพ บอกวิชาชีพก็คือมีวิชาอะไรบ้างนะคะตรงเส้นแนวนอนวิชาแรกแกะสลักและผลไม้ซ่อมโทรศัพท์มือถืออาหารคาวนวดแผนไทยแล้วก็เบเกอรี่นะคะ ส่วนแท่งที่เป็นจำนวนเส้นที่บอกจำนวนก็มีตั้งแต่ แปดสิบ คน หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปเรื่อยๆจนสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบ คน นะคะ ต่อมา นักเรียนจะเห็นว่ามันมีแท่งที่แตกต่างกันสองสีเป็นแท่งสีม่วงกับแท่งสีเขียวแท่งสีม่วงเขาบ่งบอกว่าเป็นจำนวนของผู้ชายถูกไหมส่วนแท่งสีเขียวเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงนะคะเมื่อไรก็ตามที่นักเรียนเห็นว่ามันมีแท่ง แท่งสีที่มันแตกต่างกันนักเรียนต้องไปดูด้านข้างนะคะว่าเขาบอกว่าแท่งไหนแทนอะไรเนาะบางทีอาจจะไม่ได้จำแนกเป็นชายหรือหญิงก็ได้นะคะอาจจะเป็นปีพศ หรืออาจจะเป็นชนิดของสิ่งต่างๆก็ได้นะคะ อันนี้เขาให้สีม่วงเป็นชายแสดงว่านี้คือชายอันนี้ก็เป็นหญิงนะคะเป็นจำนวนของผู้หญิง ต่อมา อ่ะเราลองมาดูซิว่า จำนวนนัก นักศึกษาชายที่เรียนวิชาแกะสลักผลไม้มีกี่คน ดูนะผู้ชายเขาสูงมาจนถึงขีดเส้นตรงนี้ถูกไหมคะ อ่ะตรงนี้คือเริ่มที่แปดสิบ ระหว่างตรงนี้แปดสิบไปถึงหนึ่งร้อยคือห่างกันเท่าไหร่เอ่ย ห่างกันยี่สิบ นะคะห่างกันยี่สิบ แล้วช่องเล็กๆตรงนี้มีกี่ช่องนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้มีสี่ช่องเล็กๆนะคะคือช่องที่อยู่ระหว่างขีด ตรงนี้เนี่ยหนึ่งเนาะ ต่อมาตรงนี้เพิ่มเป็นสองตรงนี้เพิ่มเป็นสามตรงนี้เพิ่มเป็นสี่ สี่ช่องถึงจะไปถึงเลขหนึ่งร้อยพอดีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเอายี่สิบของเราค่ะมาหารสี่ ยี่สิบหารสี่จะได้ห้า ยี่สิบหารสี่ได้ห้าแสดงว่าแต่ละช่องตรงนี้จะเพิ่มขึ้นทีละห้า เนี่ยช่องเล็กๆตรงนี้นะคะเขาจะเพิ่มขึ้นทีละห้า เพิ่มขึ้นทีละห้า สำหรับ นักศึกษาชาย เขาสูงมาถึงตรงนี้ แปดสิบเพิ่มขึ้นไปหนึ่งช่องคือเพิ่มขึ้นไปห้าที่เราหามานะคะ แปดสิบเพิ่มขึ้นไปห้าเป็นแปดสิบห้าต่อมาเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งช่องจากแปดสิบห้าเพิ่มไปอีกหนึ่งช่องเป็น เก้าสิบ นะคะแสดงว่ามีนักศึกษาชายที่เรียนแกะสลักผลไม้เนี่ยเก้าสิบคนเนาะต่อมาดูนักศึกษาหญิงที่เรียนแกะสลักผลไม้บ้าง นักศึกษาหญิงเนี่ยเขาตรงกับตรงนี้พอดีเลยก็คือเลขอะไรคะหนึ่งร้อยแสดงว่านักศึกษาหญิงเรียนวิชานี้หนึ่งร้อยคน นะคะ ถ้านักเรียนดูไม่ออกให้นักเรียนเอาไม้บรรทัดทาบเนาะว่ามันสูงถึงขีดตรงไหนนะคะต่อมาดู เออวิชาซ่อมโทรศัพท์มือถือแท่งสีม่วงแทนนักศึกษาหญิงหรือชาย นักศึกษาชายถูกไหมคะแท่งสีม่วงแทนนักศึกษาชายดูซินักศึกษาชายเรียนกี่คนเอาไม้บรรทัดทาบแล้วลองดูว่ามันสูงเท่าไหร่ อ่าสูงเท่านี้ เริ่มที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เพิ่มขึ้นไปหนึ่งขีดคือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งขีดคือหนึ่งร้อยเก้าสิบ แสดงว่ามีนักเรียนชายเรียนหนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะคะต่อมาดูนักเรียนหญิงนักเรียนหญิงคือสีเขียวในการซ่อมโทรศัพท์มือถือ นักเรียนหญิงของเรา ดูซิอยู่ประมาณไหน อ่าประมาณนี้ เราก็นับเพิ่มจากหนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อยบวกไปอีกห้าเป็นหนึ่งร้อยห้า บวกไปอีก ห้าเป็นหนึ่งร้อยสิบ แสดงว่า มีนักเรียนหญิงเรียนซ่อมโทรศัพท์มือถือหนึ่งร้อยสิบคนนะคะคราวนี้เมื่อนักเรียนอ่านแผนภูมิไปแล้วนักเรียนก็มาตอบคำถามข้างล่างค่ะเขาถามว่าข้อที่หนึ่ง นักเรียนชายเรียนวิชาชีพใดมากที่สุดและเรียนกี่คนเขามีสองคำถามถูกไหมคะคำถามแรกคือเรียนวิชาชีพใดมากที่สุดและคำถามที่สองคือเรียนกี่คนดูซินักเรียนชายเรียนอะไรมากที่สุด นักเรียนชายคือแท่งสีม่วง แท่งสีม่วงตรงไหนสูงที่สุด ก็คือแท่งสีม่วงตรงนี้ถูกไหมคะอ่าแท่งนี้สูงที่สุด สูงที่สุดแสดงว่าเขาเรียนวิชานี้มากที่สุดวิชานี้คือซ่อมโทรศัพท์มือถือนักเรียนก็ตอบไปซ่อมโทรศัพท์มือถือ เขาถามต่อด้วยและเรียนกี่คน หนูก็ดูค่ะ ซ่อมโทรศัพท์มือถือเมื่อกี้เราเพิ่งหามา ตอบเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน นะคะ ต่อมาดูข้อที่สอง นักเรียนหญิงเรียนวิชาชีพใดน้อยที่สุด อันนี้เขาถามหาน้อยที่สุดและต้องเป็น นักเรียนหญิงด้วย นักศึกษาหญิงด้วยนะคะ และเรียนกี่คน ผู้หญิง ผู้หญิงคือสีอะไรเอ่ย คือสีเขียว แท่งสีเขียวตรงไหนน้อยที่สุด แท่งสีเขียวตรงไหนน้อยที่สุด คือตรงนี้ถูกไหมคะ อ่า มันสั้นที่สุด แสดงว่านักเรียนหญิงเรียนแกะสลัก ผักและผลไม้น้อยที่สุด เขียนเลยค่ะ แกะสลัก ผัก และผลไม้ เขาถามด้วยว่ากี่คน เราหามาแล้วค่ะตรงนี้ หนึ่งร้อยคน ต่อมาข้อที่สาม วิชาชีพใดที่นักศึกษาเรียนต่างกันมากที่สุดและต่างกันกี่คน ถ้าเราอยากรู้ว่ามันต่างกันมากหรือน้อยนักเรียนก็ต้องดูความห่างของแท่งถูกไหมคะ อย่างเบเกอรี่เนี่ย นักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงต่างกันเท่านี้ นวดแผนไทยต่างกันเท่านี้ อาหารคาวต่างกันเท่านี้ ถูกไหม ซ่อมโทรศัพท์มือถือห่างกันเท่านี้ แกะสลักผักและผลไม้ก็ห่างกันเท่านี้นะคะ เขาถามว่าวิชาใดเรียนต่างกันมากที่สุด อันไหนที่มันห่างมากๆ แสดงว่ามันต่างกันมาก ถูกไหมคะ ก็คือวิชาอะไรเอ่ย ซ่อมโทรศัพท์มือถือ หรือว่าต่อไปค่ะ ซ่อม โทรศัพท์มือถือ และต่างกันกี่คน อ่ะดูนะ ผู้ชายเนี่ยเขาเรียนหนึ่งร้อยเก้าสิบ ผู้หญิงเรียนหนึ่งร้อยสิบ แสดงว่าหนูต้องเอามาลบกันถูกไหม เขาก็ถามว่าเรียนต่างกันกี่คนนะคะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ เก้าลบหนึ่งได้ แปด หนึ่งลบหนึ่งได้ ศูนย์ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบคน ก็ตอบไปค่ะ แปดสิบคน นะคะ เรื่องนี้ไม่ยาก แต่ว่านักเรียนต้องอ่านแผนภูมิรูปแผนภูมิแท่งให้เป็น ว่าแต่ละแท่งเนี่ยเขาสูงเท่าไหร่ มีจำนวนกี่คน โดยเฉพาะตรงนี้นะคะ หนูต้องรู้ว่าเขาเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ เวลาหา ให้เอาตัวบนลบตัวล่าง เช่น ครูอยากหาช่วงตรงนี้ ครูก็เอาหนึ่งร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบกันแล้วมันได้ยี่สิบถูกไหมคะ แล้วนักเรียนต้องมาดูว่ามันห่างกันกี่ช่อง อันนี้เขาห่างกี่ช่องเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนูก็เลยเอายี่สิบมาหารสี่ ยี่สิบหารสี่ได้ห้า นักเรียนก็จะรู้เลยว่าแต่ละช่องเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทีละห้า จากหนึ่งร้อยยี่สิบเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบพอดีนะคะในทุกๆข้อ ช่องตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นห้าเหมือนข้อนี้ก็ได้อาจจะเพิ่มขึ้นทีละสิบก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นทีละสิบเป็นสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบก็ได้ แล้วแต่ว่าโจทย์เขากำหนดแบบไหนมาให้แต่ ไม่ว่าโจทย์เขาจะกำหนดแบบไหนแต่ละช่องจะต้องห่างเท่ากัน นักเรียนเห็นไหมอย่างอันแรกเนี่ยครูหาว่ามันห่างห้าตรงนี้มันก็ห่างห้าเท่ากันแต่ละช่องจะต้องห่างเท่ากันนะคะถ้านักเรียนหาได้สิบแสดงว่าทุกๆช่องเนี่ยมันก็จะต้องห่างกันทีละสิบเพิ่มขึ้นทีละสิบ ถ้าหาแล้วห่างทีละสองมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละสองไปในทุกๆช่องนะคะ เอาตัวมากลบตัวน้อยแล้วก็หารตามจำนวนช่องนะคะ เนี่ยแบบนี้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ